ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลา แต่หลักฐานไลน์ที่สั่งยา มันชัดเจนเกินกว่าจะหายไป แถมชะโงกดูไลน์อีกที เจอเพื่อนๆ ดารานักร้องอีกเป็นร้อย เป็นผลงานใหม่ของแซ็ก I-Zax ร่วมมือกับดารานักร้องอีกเป็นร้อยคน วุ่นกันแล้วนะครับ วงการนักร้องยุค 90 หรือยุค 2000 กันแน่ แต่ที่แน่ๆเนี่ย คนนี้เขาไลน์เข้าไปสั่งสินค้าตามปกติ แล้วทำไมถึงเกิดเป็นเรื่อง อ้าว สินค้าที่สั่งน่ะ มันไม่ใช่ธรรมดา มันคือน้ำแข็ง 2 กรัม เจ้าหน้าที่ตำรวจนะเขาก็กำลังตรวจสอบจับกุมไอ้คนร้ายคนนี้อยู่ แต่ที่ไหนได้ แม่ไอ้แซ็กศึกไอ้ไลน์เข้าไปสั่งเรียบร้อยเลยนะครับ เอาเขาก็เกิดการล่อซื้อไปจับกุมตัวกันได้ ผูกพันไปถึงชื่อรายชื่อที่อยู่ในไลน์ถึงเป็นร้อยกว่าคน สืบเนื่องมาจากเรื่องนี้มันทางการจีนเนี่ยเขาจับกุมไอ้พวกที่ส่งน้ำแข็งเนี่ยไปขายที่ประเทศเขาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว พอย้อนกลับมาเสร็จปุ๊บสืบสวนไปสืบสวนมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนไอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจจีนสืบสวนเองนะครับจนรู้เรื่องราวแล้วเนี่ยค่อยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยอีกทีนึงเพราะว่ากลัวแจ้งไปก่อนเดี๋ยว มันจะกลายเป็นตำรวจเทาหรือจีนเทากันแน่เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า